วัดพระธรรมของจริง เมื่อเหล่าคณะสงฆ์นักพัฒนาลงใจลงแรงสร้างพระพุทธรูปองค์ยักษ์ทำเองแทบจะทุกขั้นตอน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ คลิปการสร้างองค์พระของเหล่าคณะสงฆ์กลุ่มนี้กลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่น บางก็พูดแกมหยอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีนายช่างใหญ่ สถาปนิกหรือวิศวกรแอบมาบวชเป็นพระด้วยหรือไม่ เพราะพระทำเองแทบจะทุกขั้นตอนจริงๆ ซึ่งนี่ก็คือคณะสงฆ์จากวัดป่าบุญญพลังเขื่อนศรีนครินทร์ ตำบลด่านแม่แฉลบ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ที่กำลังร่วมแรงร่วมใจกันสร้างองค์พระพุทธบุญญพลัง ที่จะมาขนาดหน้าตัก 35 เมตร สูง 60 เมตร ทำให้คณะสงฆ์และชาวบ้านต่างรวมใจกันสร้างองค์พระขึ้น โดยที่นี่ก็เข้าได้ผ่านทางเรือเท่านั้น รถเข้าไม่ถึง ทำให้การขนส่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเส้น เสาปูนหรือหิน ก็ต้องขนส่งกันผ่านทางเรือ ซึ่งทางพระลูกวัดก็จะทำทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนการขนปูน ขนหินไปจนถึงวางเสา ร้อยเหล็กเส้น ฉาบปูน ทำเองทั้งหมดโดยไม่มีเครื่องทุ่นแรง เป็นองค์พระที่พระทำแทบจะทุกขั้นตอนจริงๆนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านแถวนั้นเข้ามาช่วยลงแรงด้วย ส่วนคนที่ไม่สะดวกก็ช่วยในเรื่องเงินปัจจัย ซึ่งใครที่ร่วมทำบุญ ทางพระท่านก็จะสลักชื่อของเหล่าผู้ใจบุญลงไปบนโฟมขององค์พระ เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำ โดยพระท่านก็ได้ให้คติธรรมว่า แม้ชื่อที่สลักจะเลือนหายไป แต่การกระทำของเราที่ได้สละบางสิ่งเป็นทานนั้น จะถูกจดจำไว้ในใจเราไปตราบนานเท่านาน ทำให้คลิปของคณะสงฆ์นี้กลายเป็นไวรัลกันเลยทีเดียว และชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นทั้งชื่นชมและบอกว่านับถือพระสงฆ์ทุกรูปว่าเก่งจริงที่สามารถสร้างโครงสร้างใหญ่และแข็งแรงขนาดนี้ได้ด้วยแรงกายแรงใจทั้งหมดโดยไม่มีเครื่องจักรและอุปกรณ์ทุ่นแรง แน่นอนว่าก็มีชาวเน็ตส่วนหนึ่งมันอดสงสัยไม่ได้จริงๆ ว่าพระทำแบบนี้ก็ได้หรอ มันใช่กิจของสงฆ์หรือไม่ พระท่านก็บอกว่าสิ่งที่สร้างนี้ทำเพื่อพระพุทธศาสนาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง หรือออกไปรับจ้างก่อสร้าง ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่สมควร แต่สิ่งที่ทำไปทั้งหมดนี้ก็เพื่อศาสนาทั้งนั้น
มันต้องทำสิ่งทานเพื่อเป็นที่ตั้งแห่งใจเป็นการชดใช้ ไม่ใช่ไปรับจ้างเขาสร้างเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ